พอไหวนะข้างบนรถพอใช้ได้อยู่ไปเริ่มทำงาน ไป
และขอโอกาสให้กับคุณกรพัฒน์ ก้องอุดมผู้สมัครสอบจ.อำเภอเมือง เราเชื่อเหลือเกินว่าชลบุรีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้เราเชื่อว่าชลบุรีสีเขียวเป็นไปได้
คนรุ่นใหม่ผู้ที่จะก้าวไปนำการเปลี่ยนแปลง
และ ยี่สิบ ธันวาคมนี้เป็นโอกาสของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นโอกาสของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่จะเลือกจังหวัดอนาคต
ไฟไฟไฟหน้าไฟหน้า ไฟหน้า ปิดปิดเลย เปิดไฟหรี่ไว้อะเปิดไฟหรี่ไว้อะ
ที่จะเลือกอนาคตของจังหวัดชลบุรีด้วยหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านโค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้วขอบคุณมากครับรถสีขาวด้านขวามือครับขอบคุณสำหรับกำลังใจ
ชลบุรีเลือกตั้งสมาชิกสภาอบจจังหวัดชลบุรีเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งแรกในรอบเกือบสิบปีเลย โอกาสนี้ครับท่านจะได้กำหนดทิศทางการพัฒนาของจังหวัดชลบุรีจังหวัดชลบุรีจะไปทิศทางไหนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทุกท่านขึ้นอยู่กับการหย่อนบัตรลงคะแนนของทุกท่านในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องครับพวกเรามาขอโอกาสพวกเรามาขอความสนับสนุนด้านซ้ายมือของผมนะครับคุณจูนพลอยลภัสร์สิงห์โตทองผู้สมัครนายกอบจ จังหวัดชลบุรีคณะก้าวหน้าเบอร์สองและผมขอแนะนำอีกสองคนผู้สมัครสอบจ ของอำเภอเมือง เขตเจ็ดนะครับด้านซ้ายมือของผมเบอร์สองและเขตแปดนะครับด้านขวามือของผมนะครับ เบอร์สามฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยทุกท่านครับการเมืองในจังหวัดชลบุรีถูกผูกขาดมานานผูกขาดมาหลายสิบปีแล้วถ้าท่านอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงคุณจูนพลอยลภัสร์คือความหวังที่ดีที่สุดของชลบุรีขอโอกาสจูนพลอยลภัสร์เข้าไปบริหาร พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ นี่โค้งสุดท้ายแล้วเหลืออีกเพียงแปดวันเท่านั้นก็จะถึงวันเลือกตั้ง ดังนั้นเราต้องการการสนับสนุนจากทุกท่านขอโอกาสขอคะแนนให้กับคณะก้าวหน้าทั้งใบนายกทั้งใบขอบคุณมากครับขอบคุณครับทั้งใบนายกทั้งใบสอบจทั้งสองใบขอคณะก้าวหน้าทั้งสองใบ บางแสนทั้งบางแสนขอคณะก้าวหน้าทั้งสองใบ เท่านั้นยังไม่พอพ่อแม่พี่น้องครับถ้าท่านอยากเห็นชลบุรีที่ก้าวหน้ากว่านี้เราเชื่อว่าชลบุรีดีกว่านี้ได้ถ้าท่านอยากเห็นชลบุรีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมขอบคุณมากครับขอบคุณครับถ้าท่านอยากเห็นชลบุรีที่พัฒนาก้าวไปข้างหน้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมชลบุรีสีเขียวชลบุรีที่คนมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ช่วยผมประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งพลังเราไม่พอเราไม่มีเครือข่ายราชการมีแต่อุดมการณ์ พวกเราไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอจูนพลอยลภัสร์ สิงห์โตทองเป็นผู้นำจังหวัดชลบุรีคนต่อไป เอาคนรุ่นใหม่เข้าไปขับเคลื่อนจังหวัดนะครับให้โอกาสคุณจูนเข้าไปบริหารเธอเป็นนักบริหาร เธอเข้าใจเทคโนโลยีเธอเข้าใจโลกใบใหม่ ชลบุรีต้องการคนอย่างนี้ไปขับเคลื่อนและที่สำคัญพวกเราทำงานการเมืองด้วยความโปร่งใสพวกเราไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงนะครับถ้าซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงไม่ต้องมาขึ้นรถแห่ปราศรัยให้เสียงแหบเสียงแห้งไม่ต้องมาเดินแจกใบปลิวแผ่นพับจนตากแดดผิวไหม้